สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง ครั้งนี้ผมจะมาสรุปกระบวนการของหนังสือหายากเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อภาษาไทยก็คือ คนมีญาณ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษคือ Be your own psychic นะครับ เป้าหมายของกระบวนการนี้ก็เป็นไปเพื่อช่วยให้คุณกำจัดกองขยะทางจิตใจที่หมักหมมไว้เป็นเวลานานออกให้หมดเกลี้ยงนะครับ เพราะว่าในชีวิตของเราทุกๆคนเนี่ยในการทำงานหรือว่าจะเป็นการเดินทาง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด หรือว่ากับเพื่อนๆกับหัวหน้าหรือกับใครก็ตามนะครับ หลายครั้งที่เรามีความเครียดหรือว่ามีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมาเก็บสะสมไว้ในร่างกายและจิตใจจน ทำให้บางครั้งเนี่ยเกิดอาการเจ็บป่วย หรือว่าอาจจะเป็นการอ่อนเพลีย หรืออาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างในการควบคุมอารมณ์นะครับ เราก็จะมาใช้กระบวนการนี้ เพื่อชะล้างสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยให้ออกไปให้หมด ผมขอแนะนำว่าควรจะหาที่เงียบๆแล้วก็ อยู่คนเดียวแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยของคุณ โดยที่จะไม่มีใครมารบกวนตัวคุณนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณค่อยๆหลับตาลง ค่อยๆผ่อนคลายร่างกายทีละส่วน อาจจะเริ่มจากบริเวณเท้า ขึ้นมาที่หน้าแข้ง ขึ้นมาที่บริเวณหน้าขา และเลื่อนขึ้นมาบริเวณหน้าท้อง จากนั้น ก็เป็นบริเวณหน้าอก และก็เป็นแขนทั้งสองข้างของคุณ และมาที่ศีรษะ ให้คุณ ลองจินตนาการว่า ตัวเองกำลังยืนเปลือยอยู่ ใต้ธารน้ำตกในพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ แล้วลองวาดภาพว่า ศีรษะของคุณค่อยๆเปิดออก น้ำตกอันแสนสะอาด ไหลรินลงมา ผ่านศีรษะของคุณ เข้าสู่ร่างกาย น้ำตกนี้ จะช่วยชะล้างความเครียด ความเกร็งของร่างกาย รวมทั้ง อารมณ์ด้านลบทั้งปวง จนหมดจด ให้คุณเห็นภาพพลังงานด้านลบเหล่านั้น เป็นดั่งน้ำสกปรก ที่ค่อยๆหลุดไปทางใต้ฝ่าเท้า และทางปลายนิ้วมือ พร้อมๆกับ ความตึงเครียด และทัศนคติเก่าๆก็ให้ไหลออกไปพร้อมกับน้ำนั้น เมื่อน้ำขุ่นสกปรกถูกชะล้างออกจากร่างกายแล้ว ต่อไป ให้คุณ เห็นภาพน้ำใสสะอาด ไหลเข้ามาเติมเต็มคุณทางศีรษะ และเติมรอบร่างกายของคุณ ทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความสะอาด สดชื่นและเบาสบาย ราวกับว่า คุณได้หลุดพ้นจากปัญหาทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ให้คุณ เห็นภาพตัวเองอาบอยู่ในลำแสงสีขาว เอาละครับ ค่อยๆดึงสติกลับมาที่ลมหายใจ เรากำลังค่อยๆจะลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ หากพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้นมา ยินดีต้อนรับที่กลับมานะครับ จากนี้ไปหากคุณเกิดความเครียดหรือว่ามีประสบการณ์ในชีวิตที่ไม่ดีอะไรก็กลับมาเปิดคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และผมหวังว่าในครั้งต่อไปจะเป็นคลิปกระบวนการที่มีประโยชน์ลองติดตามไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ